เอาแล้วครับนักกีฬาทั้งสองทีมทีมเดียวจะเจอกันครับ
เบอร์6น้องดาวใส่เบอร์6 นะคะ
ทีมถ้วยตราไข่ จากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ปทุมธานี โบกมือทักทายท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ทีมสีฟ้า ประกอบด้วยน้องแสงคำ
สีฟ้าค่ะ
กีฬาเท
ค่ะหน่อย
น้องนำโชค
ดาวค่ะ
น้องดาวบันเทิงน้องลูกแก่
น้องดาวบูบนมา
น้องนภาน้องลักษณะและก็น้องสุพจน์ทีมสีเหลืองครับนำโดยน้องทองพลอย น้องมินนี่น้องโมเมน้องไดด้า
สีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ
น้อง บัวบานครับเบอร์2น้องบัวบานน้องทองคำน้องแห้งและก็เบอร์7น้อง ยอดทอง นักกีฬาทั้งสองทีมลงแถวตรง ลาแบบผู้ชมครับทำความเคารพท่านประธาน สวัสดีครั
พี่หน่อยพี่หน่อยเลย
บ ทักทายสาม
มอนงงเลย
จากประธานสนาม
สวัสดีค่ะพี่อาร์สวัสดีค่ะ
โอเคทักทายทำความเคารพท่านผู้ชมครับกองเชียร์และของท่านตะวันตกครับสวัสดีครับ
เอาเบอร์6ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตูโต
เอาละครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับสัมผัสมือ แต่ตะขอ
เบอร์6เบอร์ 6นะคะเบอร์6ค่ะ
เพื่อทักทาย ถามสารทุกข์สุขดิบไม่ว่าเมื่อคืน
น้องดำครับ ห่วงไม่มีคนเฝ้าแม่แอนนาอีกนะคะน้องมอน
เต็มคาราเบล สองทีม
น้องดำเฝ้าครับ
วันนี้ก็ ยังไม่เต็มที่นะครับผม
นี่น้องดาวนะเบอร์6นะคะน้องดาวนะคะ
ทีมสีฟ้านะครับ ทีมจากศูนย์โคชศึกษานะครับทีมสีเหลืองครับจากทีมโคชจังหวัดช้างจังหวัดสุรินทร์
รีข้างสนามตอนนี้มีสีอะไรกัน
สองทีมที่เจอทุกทีครับผลัดกันแพ้
อ๋อมีที่หนึ่งมีสีเหลืองกับสีฟ้าค่ะ
ผลัดกันชนะนะครับประจำที่ครับนักกีฬากรรมการพร้อมยังหน่วยแพทย์พยาบาลพร้อมยัง ไวแมนพร้อมยังครับ ผมพร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวรอผู้รักษาประตูก่อนครับผู้รักษาประตูทีมของทีมโค้ชศึกษานะครับน้องสุพจน์ครับพร้อมยังครับสุพจน์ยกงวงขึ้นสูงหน่อยสุพจน์พร้อมยังครับเบอร์1ครับพร้อมแล้วครับ ทีมโค้ชจังหวัดสุรินทร์ครับเบอร์7ครับ
พี่ปาชนะบอกว่าเชียร์เบอร์6ใช่นะเบอร์ 6
น้องยอดทองพร้อมยังครับ พร้อมแล้วครับ
เบอร์6อยู่นู่นนะคะ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้วสีเหลืองครับพยักหน้าเกียร์ก่อนครับหาทีนี่ครับ
คอยดูช้างหน่อยจะพาน้องดาวเตะเข้าโกไหมเนี่ย
เบอร์ 10ครับ พยักหน้าใส่ผู้รักษาประตูแต่ผู้รักษาประตูออกมาน้องมินนี่แล้วแต่ผมจะไป ครับเอาแล้วครับเอาลุ้นกันนะครับเราลุ้นต่อครับผมมาครับเอาเกียร์ออกก่อนครับ ออกไปครับ เอาละครับน้อง รัชตะนะครับ เดี๋ยวออกก่อน เพื่อความปลอดภัยครับ นี่คือไฮไลท์การแสดงงานช้างงานจำปีจังหวัดสุรินทร์นะครับคือช้างเตะฟุตบอลชักเขยอ เบอร์3ครับจากพุทธจักรนะครับน้องไอด้าครับนายใหญ่มาแล้วครับวันนี้ในการลักกี้มาแล้วครับลักกี้มาแล้วเตะออกครับวิ่งออกนอกสนามเฉยเลยครับนักกีฬานะ แม่กำลังได้เปรียบเชียวผู้รักษาประตูก็ตาเหลือกแล้ววันนี้มองประตูแต่กรรมการของเรามองไม่เห็นครับ ครับน้องดาว ครับน้องดาว เปิดหน้าประตูครับมาแล้วครับผมอ้าวน้องคำแพงครับสุพจน์ครับคำแพง ตามพุทธจักรหรือเปล่าครับสีเหลือง วิ่งตามครับน้องคำแพงครับเอาเบอร์4ครับจากพุทธจักรน้องคำแพงครับคำแพงครับเปิดมาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
น้องดาวเป็นแบ็คนะคะน้องดาวเป็นแบ็ค
สีเหลืองครับเบอร์4มินนี่มินนี่ว่าไงมินนี่ มินนี่เตะ เพื่อนเฉยๆก่อพลอยยังมาพลอยก่อเอา เอาละก่อพลอยไปแล้วโอ้ยก่อพลอย ถอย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  เอาละคนบอกว่า เตะบอลลูกนี้ดูนะครับผมเอาละครับเบอร์2ครับบัวบานเอาละครับบัวบานส่ง น้อง ไอ้หน้าครับแม่ไม่พิงเลยครับผมโอ้โห ต้องคว้าไว้ก่อนครับมือมาถึงเท้าแล้วครับตรงไหนลังเลไม่ได้ครับผม
เตะบอลนะพี่ดาว
ตรงไหนตรงนั้นเลย เตะหน้าประตูครับ หน้าประตู ตอนนี้รู้สึกว่า
สงสัยน้องดาวกลัว
ทีมสีเหลืองนะครับจะพักสนามแล้วครับ พักสนามขึ้นมาสูงมากเลยครับปล่อย กองหน้ามา4ตัวเลยครับผมโอ้โหแตก1 2 3เอาเบอร์7ครับมากองหลังครับกองหลังกองหลังกองหลัง ซ้ายลงขวาลงลงซ้ายลงหลังครับก็ยังไงไอ้เรื่องที่ออกมาไม่ได้ที่ออกมาโอ้โหเบอร์3อีกแล้วสีเหลืองเตะออกไปแล้ว อยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละครับ เบอร์1ก็ผู้รักษาประตูครับยังไม่ค่อยตื่นตกใจเท่าไหร่ครับยังยิงแบบสบายๆอยู่ครับ มาเปิดหน้ามาประตู เปิดออกมาเลยครับผู้รักษาประตูเบอร์1ครับ
เปิดแล้ว
น้อง สุพจน์ เอาละครับหน้าประตูครับผ่านไปครึ่งเอาไปครึ่งสนามแล้วครับผม เอาเบอร์ทองแท่งครับเบอร์4ทองแท่งขึ้นมาจับครับติดกำแพงเบอร์5เบอร์5เบอร์5กับเบอร์7ครับของ กำแพงครับเบอร์ 7 กำแพงอยู่หลังทีนึงครับเอาผ่านมาตรงนี้ครับเบอร์
อยากยืนเต้นนะคะอยากอยู่
น้องกระตุ้น เอาลงมาแล้วครับเอาไปหลังกำแพงครับ
จังเลย
หลังกำแพง หลังกำแพงหลังกำแพง ออกครับผมโอ้โห
ขี่ไม่ได้พี่ดาวเตะบอลอยากขี่แบบบอลได้ไงเข้าไปขี่ตอนเย็นไปตลาด
ต่อไป เตะออกครับตรงนี้เตะขึ้นมาครับเตะสูงขึ้นมาเบอร์4น้องหอมแท่งครับหอมแท่งเปิดสวนเบาๆเปิดแล้วนะครับลูกบอลไต่เส้นนะไต่เส้นนะเบอร์10นะครับเบอร์10สีเหลืองเตะผ่านหน้าประตูครับน้อง ทีนี้ทันไหมผู้สามประตูคนทันไหม ปล่อยครับปล่อยทันไหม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  ไม่ทันครับผมน้องไอด้าครับแม่อุตส่าห์วิ่งมาเลยเต็มที่จะให้ทันก็ไม่ทันครับลูกออกไปก่อนนะครับอ่ะเปิดหน้าประตูอีกครับ น้อง แสนคำครับ แสนคำมาจากทางลาคูเปิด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 มาแล้วครับ เตะไหมให้เตะมาบัวบานครับบัวบานหมายเลข2บัวบานเตะมาบัวบานจะไปหรือว่าจะให้น้องไอ้ได้บัวบานไปครับเอาไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้สวยครับผู้สาประตูเรียบร้อยบอลมาทำที่นี่ โอ้ยเกือบครับเกือบสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองครับน้องจินนี่ยิงเข้าในนามช้าง เชือกไหนที่ยิงเข้าประตูเนี่ยโอ้โห คือ ประทับใจ ตัวเองนะทำได้อ่ะอ้าวมาแล้วครับจินนี่เปิดสวนเลยครับสวนครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับจินนี่ โอ้ ผู้รักษาประตูแม่ดีครับผู้รักษาประตูเหนียว ต่อไปครับ น้องไอด้าครับผม ไอด้า เปิดมา ครับเก่งครับเอาบัวบานครับว่าไงบัวบานบัวบานล็อกไม่มีใครส่งมาส่งเลยมินนี่ครับโอ้โหใส่ครับเอา เคลียร์ก่อนเฮ้ยนี่ครับนำโชคไปแล้วนำโชคไปแล้วเอา โอ้ รัชตาครับปั่นใส่ก้อยครับ ไม่เข้าครับ เข้าทั้งคู่ โอ้ สวยครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วครับแต่แหม ไอ้ ปั่นไวก้อยเกินไป ของแท้ครับพี่แสงของแท้เปิดมา หัวอีกเหรอวะ
ไปหาสาวบอพลอยแล้วนะคะน้องดาวนะคะ
ไปอีกแล้วไป ก่อน
นั่นเขาเตะบอลก็ยืนจีบสาวเฉยเลยนะน้องดาว ยืนจีบกันเฉยเลยนะคะนี่นะ
เอาของแท้ครับเปิดมาครับมาแล้วครับมาแล้วผ่าน
สาวบอพลอยนะคะ น้องดาวสีฟ้าที่ไปครั้งที่แล้วนี่น้องดาวกับสาวบอพลอยอ้าว
เดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน เดี๋ยวเสียงซาวหยุดก่อนครับเสียงซาวหยุดก่อนครับ เป็นลมแล้ว
มันเป็นลมแล้ว
เป็นลมเป็นแรงแล้ว พยาบาลครับพยาบาลพยาบาลครับมีพยาบาลหน่อย วิ่งครับวิ่งครับอย่าล้มอีกนะ เป็นลม
ช้างเป็นลมแล้วนะคะ
ทำไมลมโอ้เป็นลมเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ ขอน้ำหน่อย ขอน้ำเป็นไงลูก เป็นลมเป็นลมนิดเดียว
เป็น
เชือกไหนเชือกไหนเมื่อกี้ที่ไปทำ กรรมการดูด้วยครับเชือกไหนที่ไป เอาเชือกไหนไม่รู้ไปแดงครับไปแดง สะดุดล้มเองครับผม สะดุดล้มครับผม ยังเวลาพอดีเลยโอ้ปรบมือให้กับนักกีฬาผู้ช่วยด้วยนะครับผม ผมว่าเสมอกันครับผม เสมอกันครับเสมอแบบนี้ก็ต้องตัดสินด้วยการเตะลูกโทษนะครับ เตะลูกโทษก็ สองทีมวันนี้ก็มาแบ่งลงนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะแบ่งให้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็แบ่งนะครับ2วันเลยนะครับผู้รักษาประตูเตรียมตัวเอาผู้รักษาประตูจากสีส้มมาก่อนครับนักเตะออกมาก่อนเลยครับเชือกไหนก็ได้นะครับใครอยากจะเชือกมาก่อนเลยน้องสุพจน์ก่อนบอกสุพจน์ก่อนก็ได้เตะแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูให้ นะครับน้อง มินนี่ก่อนบอกเอามินนี่ครับทีมจากพุทธอาณาจักรครับมินนี่รอบเลย เตรียมตัวครับ มินนี่ครับลงได้ครับตอนนี้สีเขียวสีฟ้าและสีเหลืองครับจากคณะน้องมินนี่มินนี่ครับอยู่ตรงนี้ เอาสีเหลืองเอาสีเหลืองครับสีเหลือง ให้กองเชียร์ฝั่งคณะอัฒจันทร์ทิศตะวันออกเชียร์นะครับสีฟ้านะครับทิศอัฒจันทร์ทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกนะครับสีฟ้านะครับผมนะครับน้องกำแพงครับ เอาเชียร์ด้วยนะครับกองเชียร์แต่ละทีมครับ สีฟ้านะครับอาจารย์ทิศตะวันตก โอ้ กองเชียร์สีแดงนะครับอัฒจันทร์ที่มีสันในเหมือนกันนะนะครับทิศตะวันออกอัฒจันทร์สูงๆนะ นะครับให้เชียร์ทีมสีเหลือง ส่วนสีฟ้าครับอัฒจันทร์ฝั่งนี้ครับทิศตะวันตกครับ ต้นกล้ามันเหนื่อยก็ต้องตู้ลำโพงนะ นะครับเบอร์3ไอด้าครับ ไอด้าสีเหลือง ไม่ใช่ครับผม ต่อไปครับ สีฟ้าเตรียมตัวนะครับกองเชียร์สีฟ้า น้องจุ๊บแจครับจุ๊บแจ จุ๊บแจครับจุ๊บแจ จุ๊บแจสีฟ้าเตรียมตัวสีฟ้า โอ้ อาจารย์ฝั่งนี้ไม่มีกรี๊ดเลยครับกรี๊ดฝั่งนู้นอย่างเดียวต่อไปก็สีเหลือง อ้าวครับสีเหลืองครับมา โอเคครับพร้อมแล้วสีเหลืองเบอร์9น้องโมเมครับโมเมโมเมสุพจน์โมเมเตรียมตัว สีเหลืองนำแล้ว ต่อไปครับเบอร์9รัชตะครับสีฟ้าครับ สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเบอร์9ครับรัชตะครับ น้องโมเมดูควายครับ โอ้โหดีใจใหญ่เลย ช้างต้องรับน้ำหนักมาเยอะมากเลยนะครับ1 2 3ครับรัชตะครับเอายิงไกลก่อนเตะไป ลูกก่อนโอ้ยเตะไปไกลก็ เดินเข้าครับรัชตะครับสีฟ้า สูงคดครับมายิง โอ้โห ขอบคุณกองเชียร์ครับวันนี้นักแสดงของเรามีกำลังใจขึ้นเลย นะครับเชียร์มันเชียร์สนุกแบบนี้ช้างเราไม่เหนื่อยเลย นะครับแต่เจ้าหน้าที่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม โอเคครับต่อไปนะครับน้องบอพลอยครับเบอร์11ครับ เบอร์11บอพลอย เอาครับบอพลอย มาแล้วลีลาเยอะหน่อยครับบอพลอย แต่งตัวก็อลังการงานสร้างของเขา การหมอลำเลยเอา 3-2แล้วครับทีไหน สีเหลือง3นะครับสีฟ้า2นะครับเพราะฉะนั้นจักรมันนำไปแล้วครับ3ลูกครับ เอาสีฟ้าครับสูงคดครับ1ลูกนี้ ใครเข้าอะไร ฮัลโหล เชิญเลย 3-3 นะครับจังหวะโทษ 3-3 ต่อไปครับความหวังของหมู่บ้าน น้องบัวบานครับผมนะ3-3น้องบัวบานได้ยิงเข้า นำนะครับ4-3นะครับได้ยิงเข้านะครับ บัวบาน ยิงลูกนี้ โอ้โห อ้าวสูตรคดครับถ้ายิงเข้าขึ้นนำเลยครับตอนนี้3 ประตูอยู่ครับ3-3ครับสองทีมครับพจนาจักรนะครับกับสูตรคดของเราครับน้ำค้างครับยิงเข้า นำเลยนะครับผม มีโอกาสชนะด้วย1 2น้ำค้างเบอร์4ครับผ่าหน้าไม่เอาผ่า สะบัดใส่ไป โอ้โห เอาครับ มาแล้วครับคะแนนนำนะครับมาอยู่ที่ สีเหลืองแล้ว จากทีมพัฒนาจากช้างนะครับผมนะ น้องทองแท่งครับถ้ายิงเข้านำเลย ถ้ายิงเข้านำเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสชนะด้วย เบอร์4ยิงลูกนี้ โอ้โหดูครับดูครับ 4-3นะครับ น้องดาวครับ ของหมู่บ้าน ให้ยิงเข้าเสมอครับเอาเสมอไปก่อนเอา4-4อยู่ที่3-1 3-4 เอาทุกคน เอาไปน้อง แล้วถ้ายิงเข้า
เตะไม่เป็นค่ะฉีดก็เลยเตะมาแห้ง
นักกีฬาจะหมดแล้ว ทองคำครับผม ถ้ายิงเข้าเป็น5 ประตูครับ
พี่แนทนั่นพี่แนท
ทองคำครับ
บอกพี่แนทดิ
ทองครับผม โครงการ
อยากบอกว่ากูตั้งเตะไม่เป็นนะไปซ้อมมาใหม่
เบอร์ 8 ครับ เบอร์8ทองคำช้างแตก ทองคำครับทองคำ
ผู้รักษาประตูสุดยอด ผู้รักษาประตูสุดยอด
4-4ครับ
ผู้รักษาประตู
ครับ 4-4
เราไปดูกัน ตั้งเตะนะคะต้อง
ถ้าสีฟ้ายิงเข้า ได้5 ประตู
สนุกเกินคาด
โอเคครับผมสีฟ้าครับ
สนุกเกินว่า
ความหวังของโครงการครับ
พรุ่งนี้นะแกก็ไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนะต้องอยู่ข้างล่างนะ
เข้า5 ประตู
หนึ่งเดียวกับสมาชิก
เอาครับต่อไปก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ นักเตะหมดแล้วต่อไป คู่สุดท้ายแล้วครับผมเชือกไหนยิงเข้ามีโอกาสชนะ
ไปแล้ว
ครับ หัวใจของช้างครับความหวังของช้าง
ต่อไปผู้รักษาประตูจะเตะ อ้าวยอด
สูงความมาน้อง
ผู้รักษาประตู
ทองครับ ครับ ยอดทองนะครับ ถ้าเข้าเสมอ ถ้าไม่เข้า แพ้นะครับผม5-4ครับ
ทำบาปหนู
หมดแล้วจบเลยไม่มีการแก้ตัวครับ
ใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์ได้เลยได้ค่ะ
สุพจน์ครับ
งานก่อนให้หนูใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์
สุพจน์ครับเชียร์เรียนแล้ว ขอบคุณครับผม ครับ ช้าง
หนูฟังก็
ตอนนี้ คู่สองนะครับ5-5ครับขอเสียงปรบมือกับสองคนกับนักกีฬาทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
มีป้ายมาไหม ป้ายไปเอาป้ายมาไหม ลุงดำจะกลับบ้าน
ลุงดำจะกลับบ้านใช่ไหมลุงดำเอามาค่ะ ไหนแล้วของเราไปไหนอะเขาไม่ออกมานะ
พี่ดาวไปนู่น
ไม่ใช่